มอไอกะมออัง ฮักพ่อวะ ฮักวะ เอาจุ๊บแก้มพ่อคนเดือเบื่อเอา แฟงจุ๊บแก้มนะแฟง เออ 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 จุ๊บหน้าผากหน่อยอ่ะเออ
แพง
อ่ะจุ๊บหน้าผากพ่อเลยฟิล์มจุ๊บหน้าผากเออ้
ฮักพ่อลูก ไอ แพงนี่ เลี้ยงไปเลี้ยงหมาลำพูความเลยเนาะ
ฮักพ่อ พ่อบอก มอไอกะมออัง ฮักพ่อวะ ฮักวะ เอาจุ๊บแก้มพ่อคนเดือเบื่อเอา แฟงจุ๊บแก้มนะแฟง เออ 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 จุ๊บหน้าผากหน่อยอ่ะเออ
แพง
อ่ะจุ๊บหน้าผากพ่อเลยฟิล์มจุ๊บหน้าผากเออ้
ฮักพ่อลูก ไอ แพงนี่ เลี้ยงไปเลี้ยงหมาลำพูความเลยเนาะ
ฮักพ่อ พ่อบอก เออจุ๊บแก้ม จุ๊บแบงนี่ดอกจุ๊บแบงนี่ จุ๊บหน้าผากเลย อืมพอจุ๊บลูกแบบมันมาพอจุ๊บ อืม
<laughs> เอ้ยฮักเดียวแท้เด้ ฮักแม่บ่
อ่ะจุ๊บแก้มจุ๊บหน้าผากลูกเลย พอจุ๊บหน้าผากลูกเลยมา ไม่จุ๊บจับพอ อืม อืม
อุ้ย
อืม
สงอื้อแหงแท้ แม่ไปปะเด้อ
แม่ป้าเราเนี่ยบ๊ายบายไหม
ไปเลยบ๊ายบายซะ
บ๊ายบายไหมบายแม่เลย
บาย
บ๊ายบาย
อยู่นำพ่อล่ะฮักพ่อแฮง
อืม
เอาหอมให้สะใจลูก
นี่ โอ้โอ้โอ้ โอ้ บ่เจ็บพอพอยอมรู้สึกโอ้ โอ้น่ะ อ่ะแพงพอป่ะอ่าแพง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  อืม ใช่พอพอ มาพอแกะส้มก่อนมาพอแกะ เออจุ๊บแก้ม จุ๊บแบงนี่ดอกจุ๊บแบงนี่ จุ๊บหน้าผากเลย อืมพอจุ๊บลูกแบบมันมาพอจุ๊บ อืม
<laughs> เอ้ยฮักเดียวแท้เด้ ฮักแม่บ่
อ่ะจุ๊บแก้มจุ๊บหน้าผากลูกเลย พอจุ๊บหน้าผากลูกเลยมา ไม่จุ๊บจับพอ อืมอืมอืม
อุ้ย
อืม
สงอื้อแหงแท้แม่ไปปะเด้อ
แม่ป้าบ้านไหนบ๊ายบายไหม
ป่าเลยบ๊ายบายซะ
บ๊ายบายไหมบายแม่เลย
บาย
บ๊ายบาย
อยู่นำพ่อล่ะฮักพ่อแฮง
อืม
เอาหอมให้สะใจลูก
นั่ง โอ้โอ้โอ้ โอ้ น้องไปเจ็บพอพอยกรู้สึกโอ้ โอ้น่ะ อ่ะแพงพอป่ะอ่าแพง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  อืม ใช่พอพอ มาพอแกะส่งก่อนมาพอแกะ